อนุบาลดาราสมุทร แพรวพราวบริสุทธิ์สดใส ล้ำเลิศวิชาเกรียงไกร เทิดไว้คุณธรรมประจำตน
นักเรียนมีกี่คนนะคะ
นักเรียนเตรียมทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเด็กๆ โอ้โห วันนี้เด็กๆ น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่คุณครูจะมาสอนเด็กๆนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆร้องเพลงต้นไม้นะคะ เด็กๆจะร้องเพลงต้นไม้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ครูเคยสอนตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะ
จำได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ เอยืนขึ้นเลยนะคะช่วยครูร้องเพลงดังๆเลยนะคะ ร้องเพลงเก่งที่สุดเลยนะคะพร้อมหรือยังคะ Are you ready?
Yes.
โอ้เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราร้องพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
ต้นไม้ใหญ่ ฉันคือต้นไม้ใหญ่ แม่บ้านคือไปใจปรุงอาหาร ลาคอยดูน้ำงานสนุกสนานเลี้ยงกินกันไป ฉันนี้มีคุณค่า คนและฉันต้องการศึกษาใจ แก กินดอกผลและใจกระสุกอยู่ในใต้ร่มเงาฉัน ฉันเกิดมาเพื่อให้เป็นผู้รับใช้แก่มวล ไม่เคยเกี่ยงงอสักที
ทุกคนอยู่ดี
ฉันก็ยินดี ฉันนั้นมีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดสัตว์กันเลย ฉันนั้นมีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดสัตว์กันเป็นเพื่อนกัน ดีกว่า
เยี่ยมเลย นั่งลงได้เลยค่ะ เอ๊ะเมื่อกี้เราร้องเพลงอะไรไปเอ่ย
ต้นไม้ใหญ่
เดี๋ยวคุณครูจะถามปริศนา อะไรที่เราให้ร่มเงากับเราคะช่วยบังแสงแดด
หลังคา ลมค่ะลมค่ะลมลม
ต้นไม้ค่ะเก่งมากค่ะน้องจุ๋ม อ้าวต้นไม้นะคะอะไรก็พอแล้วเงาวันนี้ ครูมีต้นไม้มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะคะเด็กๆรู้จักหรือเปล่า นะคะ
ย
อ่าเด็กๆลองบอกครูสิคะอันนี้คือต้นอะไรเอ่ยรู้จักชื่อไหมคะ
ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่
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 ต้นไม้ใบ
ต้นต้นไม้เล็กครับต้นไม้เล็ก
ใบ ที่บ้านปลูกพ่อคุณพ่อคุณแม่สอนว่าเป็นใบบุหรี่ค่ะคุณครูค่ะ
แสดงว่า
เก่งจังอ่ะ
น้องแพนเค้กชอบต้นไม้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วน้องแพนเค้กค่ะช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลต้นไม้ไหมคะ
ดูแลทุกวันเลยค่ะ อย่าเลยเห็นเด็ดอยู่เนี่ย
เก่งมากเลยค่ะ
คุณครูค่ะเมื่อวันก่อนเห็นเด็ดดอกไม้ด้วยค่ะคนเนี้ย
ยังถามเด็กอยู่เลยอ่ะ
เหรอคะ
เอามาทับหมูค่ะสีแดงแดง
เด็กๆเด็ดดอกไม้ได้ไหมคะลูก
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้การเด็ดดอกไม้
แต่ดอกไม้มือถึงเป็นอย่างนี้ไงคะ
การที่เราเด็ดดอกไม้นะคะทำลายธรรมชาตินะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะนะอ่ะเดี๋ยวนี้ครูจะให้เด็กๆดูสังเกตเด็กๆลองบอกคุณครูซิว่าใบไม้มีสีอะไรคะ
สีเขียวสีเขียว
อ่า
เขียว เขียวอ่อนแก่
อ่า แก่ค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าต้นไม้หายใจทางไหนคะ
ทางเหงือกค่ะ
รากครับทางราก
ผิวหนังค่ะผิวหนัง
ทางใบ
ผิวหนังรากค่ะ
คุณครูขาไม่ใช่ค่ะลูกไม่ใช่หายใจทางราก
ทางใบค่ะ
ค่ะน้องเชงเก่งมากหายใจทางใบค่ะ ทีนี้นะคะครูมีต้นไม้หลายชนิดนะคะต้นไม้นี้เดี๋ยวคุณครูจะบอกชื่อเด็กๆรู้จักกันแล้วคุณครูให้เด็กพูดชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะต้นพลูด่างค่ะ
ต้นคู
ต้นพลูด่างนะคะเราประโยชน์ก็คือเราปลูกเอาไว้นะคะทำให้
ค่ะ
ตั้งเป็นประดับก็ได้นะคะเป็นเพราะว่าเป็นไม้ใบหาได้เราประดับได้นะคะ ต่อไปต้นไม้อีกชนิด
อ๋อ เหมือนเพื่อนคนนี้เลยค่ะหน้าเหมือนใบนี้เลยค่ะดูสิคะ โอ้เพื่อนหัว
ไม่เหมือนค่ะอย่าอย่าว่าเพื่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนเสียใจ
ดูใบสิคะเหี่ยวเลยเห
นะคะ
ไม่เป็นไรเพื่อนน่ารักเหมือนแพนเค้กเลยนะ
รอ
อันนี้นะคะเด็กๆไม่รู้จักแต่คุณครูบอกชื่อนะคะอันนี้เขาเรียกว่าต้นเฟิร์นข้าหลวงค่ะ
เฟิร์นข้าหลวงค่ะ
ใบใบของต้นเฟิร์นข้าหลวงจะมีลักษณะเป็นใบยาวๆนะคะแล้วก็ จะชอบน้ำนะคะต้นไม้ที่ชอบน้ำ
คุณครูคะหัวหน้าห้องแกล้งเพื่อนค่ะ
โอ้อย่าแกล้งเพื่อนสิลูกนะฟังคุณครูค่ะ
อ่าครับผมก็ฟังเฉยๆครับ
เราไม่ได้แกล้งค่ะคุณครูพี่เดโกะเห็น
อ่า
อุ้ย บอกมา
ค่ะ อ่านี้ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆดูนะคะใบดูใบสิคะใบเป็นยังไงคะ
สีชมพู
ค่ะ
สีเขียว
คุณครูค่ะ
สีเขียว
สีแดง
มีสีแดงนะคะ
ต้นชมพูหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่ต้นชมพูนะคะนี่เป็นต้นว่านนะคะ ว่านว่านเศรษฐีนะคะ
เด็ก
เป็นต้นไม้ประดับ แต่ว่าว่านชนิดนี้มีพิเศษนะจะมีดอกดอกเล็กๆนะคะเด็กดอกจะเป็นสีขาวๆเด็กๆเห็นดอกไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
นี่เดโกะ
เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่ม
เด็กโต ไปเร็ว
เดี๋ยวคุณครูจะแบ่ง
พี่เดโกะอยากดูค่ะคุณครู
ค่ะ น้องฮิเดโกะออกมา
จับดูนะคะ
ๆฮิเดโกะนี่
แม่
แหม
เบาๆลูกเบาๆนะคะ
ที่บ้าน
ครูขอตัวแทนแต่ละกลุ่มมาก่อนนะคะกลุ่มละหนึ่งคนนะคะอ่ากลุ่มนี้ก่อน
ไม่เอาฮิเดโกะโง่
อ่าน้องแพนเค้กลูกเดี๋ยวเรามาช่วยกันเรียง
พี่เดโกะ เป็นเค้ก
ฉลาด
อันนี้ฉลาดแล้วเหรอ
เรียงจากต้นเล็กไปหาต้นใหญ่เรียงได้ไหมคะลูก
ต้นเล็กไปหาต้นใหญ่
ค่ะ
ประมวลผลอยู่
แพนเค้กเรียงถูกไหมคะลูก
ไม่ถูก
น้องใครจะช่วยน้องแพนเค้กได้เอ่ย
ฮิเดโกะให้น้องแปนไปเรียงใหม่
นะไม่ถูก
เหรอ
หัวหน้า
อ่าน้องแหม่ม
หัวหน้า แปน
น้องแหม่มน้องออกมาเรียงใหม่สิคะลูก
เล็กไปหาใหญ่
ตบมือให้น้องแหม่มเลยค่ะ อ่าเล็กไปหาใหญ่เรียงยังไงเอ่ย
แต่มันต้องขวาไปซ้ายแล้วใช่ไหม
ไม่ใหญ่พอกัน
อ่าเด็กๆลองดูค่ะ
น้องแหม่มเลยน้องแหม่มบอกด้วยไหนเล็ก
น้องแหม่มลองบอกสิคะไหนไหนบอกอันไหนต้นเล็กที่สุดคะ
อันนี้ต้นเล็กที่สุดค่ะ
ค่ะ
อันนี้ว่านอะไรนะคะ ข้าหลวงค่ะ ข้าหลวงค่ะ ข้าหลวงค่ะ
ว่านเศรษฐี
ว่านเศรษฐี
ค่ะ
เล็กกาเนี่ยค่ะ
ปูด่างค่ะลูกถูกไหมคะลูก อ่าอ่าทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะแต่ละกลุ่มนะคะ อ่าตัวแทนกลุ่มออกมาเลือกต้นไม้ที่เด็กๆชอบกลุ่มละหนึ่งต้นนะคะ ว่าเด็กๆชอบต้นไหนอ่ากลุ่มไหนน่ารักที่สุดคุณครูจะเรียกมาก่อนนะคะ อ่ากลุ่มน้องใหม่ อ่ากลุ่มน้องใหม่เลือกก่อนนะคะ
ตัวเดิมแหละ
เอาต้นที่ชอบที่สุดค่ะหนูชอบต้นไหนนะคะ
มันก็จะเข้า
เอาต้นนี้ค่ะต้นใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กๆลองสังเกตดูว่าต้นไม้ที่เด็กๆเลือกมานะคะมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรนะคะใบเป็นอย่างไร ค่ะเราจะน้ำช่วยทำให้รากของต้นไม้นะคะดูดซับน้ำก็เจริญเติบโตนะหรือเราจะเอาไปปลูกในดินก็ได้นะคะลูกนะเราไปปลูกในดินก็ได้ค่ะ
ในน้ำก็ได้
ได้ใช่ไหมคะได้ทั้งสองอย่างในน้ำก็ได้อยู่ในดินก็ได้
ต้นไม้ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ได้ทั้งในน้ำและ และอยู่ในดิน
แล้วทำไมหนอนมันถึงกินล่ะคะ
อ๋อหนอนก็คงจะอยากจะรู้ว่า ว่ามันเป็นอะไรไงคิดว่าเป็นอาหารของเขาเขาก็เลยมากินแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
เสื้อแพนเค้กนี่
อ๋อดอกค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าหน่อมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ดอกค่ะมันเป็น
หน่อไม้เปล่าคะ
ดอกของต้นนะคะลูกมันแต่ตอนนี้มันตูม
ทำไมไม่เห็นมันบานเลยอะคะ
มันตูมอยู่ลูกมันเพิ่งจะเริ่ม
มันต้องรดน้ำไหมคะคุณครู
รดน้ำค่ะต้องรดน้ำทุกวัน
แล้วถ้ามันโตมันจะต้นเท่าไหร่คะ
คุณครูคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวคุณครูจะแจกกระดาษให้เด็กคนละหนึ่งแผ่นนะคะเด็กๆจะวาดภาพต้นไม้ที่เด็กๆสังเกตเห็นวันนี้หรือต้นไม้ชนิดอื่นที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ วาดเสร็จแล้วระบายสีให้สวยๆคนไหนระบายสวยคุณครูจะให้ดาวเยอะๆเลยดีไหมคะ
เย้
ระบายสีกระดาษแป๊บนึงนะคะ
คุณครูคะเขาพับค่ะเขาพับกระดาษคุณครูขา
ก็จะได้ว่าสองต้น
ครูเบิร์ตค่ะ ครูเบิร์ต
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะฟ้องเธอเธอชอบขี้ฟ้องอ่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ปรบมือให้น้องหวีหน่อยค่ะ
ครูดาวเนิน
ค่ะ
แม่น่าจังนะน้องหวีอ่ะ
รูปอะไรคะต้นอะไรเอ่ยน้องเค้ก
บ้านเศรษฐีค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันหนูมีตัวนี้ด้วยค่ะที่บ้านหนูมีหนูก็เลยวาดใส่เข้าไปด้วยค่ะคุณครูขา
อ๋อตัวแมลงเต่าทองเหรอลูก
อ๋อเต่าทองใช่ไหมคะคุณครูขาอันนี้เป็นเป็นน้ำให้ที่คุณพ่อพาหนูไปรดน้ำต้นไม้ตอนเย็นด้วยค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยลูกวาดสวยมากเลยค่ะเด็กๆเหมือนของจริง
คุณหนูอยากได้ดาวค่ะคุณครูขา
ค่ะเดี๋ยวคุณครูเอาดาวมาปั๊มให้นะคะลูกเด็กๆบอกคุณครูสิคะว่าต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์ไหมคะ
มีค่ะ
ประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้างเอ่ย
ไว้กิน
ไว้กินได้ด้วย
ให้ร่มเงา
ให้ร่มเงา
เอาไว้บังแดดค่ะ
สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ
ร่มรื่นสวยงาม
ไว้แต่งห้องได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ไว้ให้สัตว์ค่ะ
ทำกระดาษค่ะ
เอาไว้ให้ออกซิเจนค่ะ
อ่าต้นไม้มีประโยชน์เยอะเด็กๆเราบอกครูสิคะถ้าต้นไม้ถ้าถ้าไม่มีต้นไม้อยู่ในโลกโลกของเราจะเป็นยังไงคะเด็กๆ
ร้อนค่ะ
ร้อน
ร้อนร้อนอากาศจะร้อนเออแห้งแล้งค่ะ
แห้งแล้งค่ะคุณครูขาน้ำท่วมค่ะ
เออน้ำก็จะท่วมได้ง่าย
หายใจไม่ออกค่ะ
โลกร้อนค่ะคุณครูจ๋า
ใช่ เก่งมากค่ะน้องแพนเค้กเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะที่พระเป็นเจ้าได้ประทานให้กับเรานะคะบนโลกนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกัน
มหัศจรรย์ยังไงคะคุณครูขา
มหัศจรรย์ก็คือเป็น เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิต นะคะเป็นเหมือนพรของพระที่ให้เรานะคะเหมือนชีวิตของเราที่เกิดมาเหมือนกันนะคะเรามีลมหายใจอยู่ได้นะคะก็เป็นเพราะว่าพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าต้นไม้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้อย่าไปทำลายต้นไม้นะคะแล้วก็ต้องช่วยกันเป็นยังไงคะเด็กๆ
ไม่เด็ดดอกไม้
ดูแล
ไม่เด็ดดอกไม
ช่วยกันดูแล
้
ช่วยกันปลูกให้เยอะๆนะคะ อ่าวันนี้เด็กๆน่ารักทุกคนเลย เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะครูก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะคะ นะเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้อีกต่อไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหมดชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยว
เด็กหญิงจุ๋มหุบปากค่ะแมงวันจะเข้า
ให้เด็กไปพักผ่อนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาเจอกันใหม่นะคะลูก
หัวหน้าบอกใครจะไปไหนจะว่ายน้ำแล้ว
นักเรียนเตรียมทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
คุณครู
คุณครู
ค่ะขอบคุณค่ะนักเรียน